สุดยอด ผมบอกไว้เลยว่าทริปนี้นะฮะเป็นอย่างที่แบบว่าได้รุ่นพี่น้องนะครับผมไม่รู้หรอกว่าเข้าเจ้าขายอยู่ไสนะผมไม่รู้ว่าเข้าเจ้าขายอยู่ไสผมไม่รู้ว่าเรือที่ผมจะไปตามหาเนี่ยเพิ่นเป็นผู้แบบไหน นะฮะ ตัวนะครับ สวัสดีครับผม อ่าผมมาตามหาเรือที่เขาขายไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยาอยู่ไหนเอ่ย
เตี๋ยวเรือเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเฉยๆใช่ไหมพี่
ลุงตีลุงตี
ยังไม่เลยมีเสียง อ่า เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวพี่น้องนะครับเพื่อนยังบ่มาว่าท่านนะครับเฮากะสี เฮากะสีตามหาต่อไปครับผม นะฮะอ่าเพื่อนซื้อก๋วยเตี๋ยวลุงตีเป็นปะ
ใช่
อ่าก๋วยเตี๋ยวลุงตีครับผมนะฮะบ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะฮะตามหาแน่นอนมื้อนี้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหนู บ๊ายบายโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> ไป ลุยต่อครับผม แล้วพี่น้องหลังจากที่เขาตามมาสักระยะหนึ่งครับผมพอแล้วครับผมไปเลยพี่ไปเลยโน่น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  เจอแล้วครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ เจอจนได้ครับผม โอ้ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ลุงตีที่ขายผัดกะเพราริมเรือหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
อันนี้น้องชายลุงตีครับ
<laughs> อันนี้ขายอะไรครับผม
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะโอ้ หลังจากที่ตามหามาตั้งโดนนะฮะกะ เจอแล้วนะครับผมนะครับลุงตีวันนี้ผมตามหาลุงตั้งแต่นู่นเลย อ่าเพื่อมาตามหาลุงนี่แหละอ่าเดี๋ยวให้ลุงเพิ่นเอาเรือเขามาใกล้ๆนะฮะโอ้ผมตามหาลุงแทบแย่เลยวันนี้นะพี่กินยังกินยัง กินแล้วอร่อยไหม อร่อย <laughs> เราดึงเรือลุงเพิ่นมาก่อนโอ้ ว้าว
ระวังระวังมือกระแทกกัน
อะไรเด็ดๆเส้นไหนเด็ดพี่
ต้องบะหมี่แห้งก่อน
อ่า บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
จัดไป
ฮะ
อะไรครับ สุดยอดเลยใช่ไหมเอาจัดมาถ้างั้นผมเอาเย็นตาโฟต้มยำพี่เอาได้ไหม
กินแล้ว
พี่กินแล้วเหรอพี่กินแล้วเหรอ ว้าวพี่เต็มที่แล้วว่ะท่าน พี่เอาไหม <laughs>
ถ้าพิเศษนะกินไม่หมดหรอก
เหรอครับ อ่ามาลองดูครับผมมาโอ้ นี่นะฮะ โอ้เจอจนได้เออ ก๋วยเตี๋ยวลุงตีครับผมนะฮะริมแม่น้ำแม่กลองแม่นว่าพี่
ใช่ครับใช่
อ่าเพื่อนที่ขายอยู่แม่น้ำแม่กลองครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถ้วยครับนี่นี่เอาถ้วยมาพร้อม
ช่วยมา
อ่ามีถ้วยมาพร้อมอ่า
นี่อะไรหมี่ต้มยำหรือแห้ง
นี่ เอาแบบต้มยำก็ได้อ่าต้มยำแซ
ตัวยำที่ว่านะ
่ บๆใช่ฮะ
ตัวยำ
โอ้
โอ้ยำโฟ
สุดยอดเลยครั้งแรกนะฮะที่มากินก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้เนาะ
ใช่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้นะเนี่ย
อยู่ในเรือเลย
อ่ามันต้องแบบนี้ครับผมนะไอ้ร้านที่มันอยู่บนบกนี่ของปลอมใช่ไหมพี่เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเรือ <laughs> เออ นี่ครับผม
เรือบนกับเรือล่าง ใช่
สุดยอดเลยนะฮะ
เรือบนกับเรือล่าง
โอ้ยคือเสียบคักแน่มือเนี่ยก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี่ไหม เออ นะมือนี้นะฮะบ่ต้องอีหยังมากมายดอกเจอจนได้นะฮะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น มึงกับผม ว้าว อันนี้เป็นเย็นตาโฟใช่ไหมครับ
โฟยำครับผม
โอ้โฟยำ
โฟยำที่วาง โฟยำ
ปกติขายตั้งแต่กี่โมงครับลุง
เที่ยงเที่ยง
เที่ยงเที่ยง
เลิกสองทุ่ม
เลิกสองทุ่มหมดทุกวัน
หมดบ้างไม่หมดบ้าง
โอ้แต่วันนี้หมดแน่นอน
แน่นอนวันนี้มีแขกแฝงหน้ามาช่วยช่วยอุดหนุน
<laughs> อ่าหมดแน่นอน หมดแน่นอนครับผม
จ่าย
ว้าว นี่ครับผม
หมดแน่นอน
คือพี่น้องนะฮะผมเคยเมืองแต่อยู่ในละครนะฮะที่กินอยู่แบบแบบเนี้ย <laughs> เออพี่ต๋องเอาอะไรพี่สั่งเลยพี่
ดีแฮะ
นี่ครับผมโบกกันกินสดๆนะฮะอยู่ริมน้ำนี่ครับผม นะอยู่ริมน้ำนะฮะโบกกันกินสดๆนี่ครับผมเออ กลางแม่น้ำแม่กลองเลยนะฮะ เออ แบบว่าสุดๆเลยนะมือนี่ ประสบความสำเร็จละ อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของรสชาติต้องชิมกันสดๆอ่าได้ยินข่าวว่าอร่อย
ผมคิดว่าโอ้ยไม่น่ามาเสียเวลา
อุ้ย <laughs> อร่อยมันต้องอร่อยอยู่แล้วครับผมดูลักษณะของอ่าน้ำซุปแล้วก็กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลยลุง
มีหอมมากเลย
ผมท้องร้องเนี่ยน้ำลายแตกแล้วบ้านผมห้องน้ำลายแตก
ใส่หอมต้องห้ากิโลหอมได้
อืม สุดยอดเลย อือหือ นี่ครับผม เป็นอ่าออกแนวแบบ เขาเรียกอะไรใส่หมูแดงเนาะ อ่าใส่หมูแดง
หมูแดงกุ้งแห้ง
หมูแดงกุ้งแห้งอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของลุงเลยเนาะ
ปลาโบราณทั่วๆไปเถอะ
อ๋อ <laughs> เออ
สูตรโบราณสูตรโบราณ
อืมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อเออขออนุญาตถ่ายถ่ายคุณตาหน่อยวันนี้โอ้ยตามหาแบบอือหือ
เชิญตามสบาย โด่งดังกันใหญ่งั้น
สุดยอดเลยนะฮะนี่ครับของของของลุงเพิ่นนะฮะเขาบอกต้องอย่างมากมายดอกเออเครื่องเราแหน่นนี่ดีมึงเราให้หลายดีเด้ปกติขายถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮ่า พลเมืองก็มีเมียห้าคนแล้ว สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
ฮะ
<laughs>
แต่ต่อสาวยี่สิบ
ว้าว
สาว
สามสิบห้าบาทพี่น้องโว้ว มาพี่น้องนะฮะ หลังจากที่เขาตามกันมาต้องโดน นี่ เส้นแบบเหนียวเหนียวหนุบๆเลยนะผมหอม โอ้หอมหอมลุง
ขอบคุณครับ
อืม พี่อร่อยจริง อร่อยจริง สุดยอดเลยคืออันอันนี้คือเอาตรงเอาตรงๆเลยพี่น้องนะฮะ สามสิบห้าบาท พิเศษใช่ไหมสามสิบห้าบาทครับเนี่ยหรือธรรมดาธรรมดาพิเศษเท่าไหร่
ธรรมดา พิเศษสี่สิบห้า
พิเศษสี่สิบห้าบาทโคตรคุ้ม อืม ผมมองว่านะฮะเพื่อนกับที่มีลูกค้าประจำเพื่อน ที่ดักกินอยู่หน้าบ้านนะเอออยู่อยู่ตามตะลิ่งอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นบ้านผมจะเรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
อ่ะใช่ครับผม
เหมือนกันใช่ไหมคล้ายๆกัน
แต่ ใช่คล้ายกัน
<laughs> แต่อันนี้มันอยู่ในน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเร่ คนไทยเรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
บ่เสียแรงที่ตาม บ่เสียแรงที่ตามหา
ฟางอะป๊อกไม่ดีนะ เออใช้ไมโครโฟนยังพอได้ยินกันแล้วไกล มันอยู่ห่างอยู่ห่าง มันต้องไมค์ตะโกน
ปกติเหมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
เหมาเท่าไหร่
เหมายังไงนะ
เหมาเท่าไหร่เหมาหมดเนี่ยเหมาเท่าไหร่
เหมาก็สามพันห้าสี่พันแล้วแต่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงรวมเรืออะไรทั้งหมดทั้งเครื่องทั้งอะไรเลย
โอ้หมดเลยเหรอแสนนึง
แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง
แสนนึงเอาเรือไปเลย
เออ
คนไม่เหมา คนน่าจะเพิ่มอีกสักห้าร้อย
อืมปกติลุงก็เป็นคนที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ผมคนราชบุรีครับผม
เอ้า
อ่ะ
ราชบุรี
คนราชบุรีแต่มาหากินไม่กอง
อ๋อมันก็ไม่ไกลกัน
มาก็แค่แค่นี้ ก็แบบว่าไงอ่ะ
อืม
ผมมานี่อยู่ขายเนี่ยตั้งแต่เด็กๆอ่ะคนชาวบ้านคิดว่าผมคนืแม่กลองนะผมไม่ใช่ผมคนราชบุรี
อ ม คือที่จริงอ่ะ คือ ผมตั้งใจจะมานานแล้วล่ะ
อ๋อ
อ่าแต่ด้วยเรื่องของภารกิจอะไรต่างๆ
หลายๆอย่าง
อ่าพ่อพ่อพี่พี่ผม
อืม
บอกว่าอร่อยเจ้านี้อร่อย
อร่อย
ต้องตามหาเองใช่ไหมพี่
แน่ อร่อยตายหลัง
อ่าเอาง่ายๆคือขายพวกเป็นที่แหละ <laughs> เออไปเรื่อยๆนะฮะ
มันมันจะไปเรื่อยๆไง พ่อค้าเรือเร่มันมันไม่ได้จอดกับที่
อืมแล้วก็ไม่ค่อยเป็นเวลาเนาะ
ไม่เป็นไร
อ่า
ถ้าลูกค้าเรียกขายดีนะมันก็มาช้า
อืม
ถ้าลูกค้าไม่ค่อยเรียกนะมันก็ไปไว
อืม คือเอาตามตรงเลยผมไม่ได้ย่องเราเลยพี่น้องนะฮะกับ แซ่บ ผมบอกเลยแซ่บนะฮะ บอเซียเรามากินเมืองนะฮะแม่กลอง สมุทรสงครามบ่ไก่บ่ไก่เด้อพี่น้อง ปกติลุงเนี่ยก็คือจะจอดขายเป็นแบบว่าอ่ามีที่ประจำไหมที่จอดนานๆ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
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 อืม
ก็เป็นพ่อค้าเรือเร่เร่อย่างเดียวเรียกก็จือด
อ ม
ถ้าถ้าไม่เรียกก็ไป แต่ว่าเป็นเป็นเส้นทางนะ ก็เลย
คือเวลาสมมุติเรามาขายสมมติเนี่ยสมมติเอาสมมติอันนี้บ้านผมเนี่ยผมอยู่ในบ้าน
อ่ะฮะ ครับ
แล้วเขาเขาทำยังไงถึงจะได้มากิน
เขาก็ฝักมือเรียก
เอาถ้าเขาอยู่ในบ้านเขาได้ยินเสียงเรือเหรอ
อ่ะฮะผมจะไปฮัลโหล
ไหนไหนทดลองดิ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 อยู่ไหนอะไหน <laughs> เอา เอาใหม่ลุงขอประโยคเด็ดๆที่แบบว่าเฮ้ยต้องต้องออกมากินนะประมาณนี้อ่ะเด็ดๆเด็ดๆอ่ะ
เป็นไงก็แค่นี้แหละ
เอาเลยเอาเลย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำเย็นตาโฟมาแล้วครับ แค่นี้แหละเด็ด
อันนี้คือเสียง นะฮะเพื่อนก็มีเทคนิคของเพื่อนในการขายผมก็งงว่าเอ๊ะต้องเฮาอยู่ในบ้านแล้วเฮาที่ฮู้เลยว่าเพื่อนมาอ๋อผมรู้แล้วเพื่อนมีโทรโข่งนะครับมีไมค์มีอย่างเรียบร้อย
ชาหมดเลย หมด
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงตี
ชาหมดโอเลี้ยงหมด
อืม
เจอเจอก่อสร้างชุดที่น่าไว้คิดอ่ะ
อืม
ก็บรรยากาศไม่น่าขายน้ำแข็งดิ กลัวว่ามันจะตกวันนี้ไม่ตกใช่ไหม หมด คือว่า บรรยากาศมันคล้ายๆว่าอย่างเมื่อวานป่านนี้กำลังมันเลยนะ ซัดเละ หกวันแล้วอ่ะ แล้วนี่อยู่มันมันหายไปอ่ะ น้ำแข็งก็ไม่ขายดี ฮะ โอ้โหฝ่ามือเลย ฝ่ามือไม่ถึงมือ หมื่นฟาร์มก็ดีนะแหม
ยกสดยกสด
ก๋วยเตี๋ยวคลองอย่างเงี้ยกินกันง่ายๆ
โอ้ย ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะเดี๋ยวให้ลุงเพื่อนไปขายต่อครับผมนะฮะลุงจะไปทางไหนทางนู้นวะ
อ่า ครับผม
นะพบพ่อกันรอบหน้านะฮะว่าพี่จ่าจะพาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาย้ำอีกรอบนึง
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะมาย้ำอีกรอบนึงอยู่นะฮะเดี๋ยวให้ลุงเพื่อนไปขายนะครับกาไม่ต้องอย่างมากมายดอกลุงอะไรนะพี่ลุงอะไรนะ
ลุงตี ลุงตีลุงตี
ลุงตีนะครับ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่กลองครับผมนะครับรอมือกันแล้วกันไม่ต้องอย่างมากมายเดี๋ยวผมเซ็นไปก่อนนะ
อะไรไปก่อน จ้า โอ้ยมาจากอุดรเนอะ
บ๊ายบายครับผม
เอาเวลาความเร็วมันมันแรงจัด
ไปแล้ว